ก็นั่งกินดีๆเดี๋ยวเป็นหยังเป็นผู้หญิงก็ได้
น้อย พ่อหนูนั่งแบบนี้
เอาตั้งยังไงบ้างเอาตั้งยังไงกล้องดำ
นั่งนั่งกันเลยเอา ของมันต้องมีเสื้อผ้าบัวบานสั่งเลย
ไม่
อิ่มไป
เอากุ้งอีกไหม
เอากุ้งอีกวะ
เอากุ้งไหม
เอากุ้ง
เออเอากุ้ง
เอาให้แน่กุ้งญี่ปุ่น
กุ้ง
เสกเสกเอากุ้งเขานะเสก
กุ้ง
โอ้ยเฮ็ดหยังขึ้นเฮ็ดแห้งแล้วลูก
หั่น
เอาเขาเอากุ้งให้แน่เอากุ้งให้ร้านแน่ยากำลังผัดอีกกระทะนึงเดี๋ยว
นั่งกินดีๆเลย
เอา
นั่งให้ดีลูกนั่งให้ดี นั่งคัตตมาเนาะ
ไม่หนูนั่งแบบนี้ล่ะ
ฮะ
หนูนั่งแบบ
นี่กินข้าวไม่อิ่ม
นั่งแบบนี้เหรอ
ต้องนั่งแบบนี้
เอานั่งแบบนี้เอาโอเคโอเคนั่งแบบนี้ก็ได้โอเค
มันขึ้น
เอายืดขึ้นเอามายืดขึ้นเนาะ
อ่ะ
ยังยืนขึ้น
เป็นผู้สาวยังนั่งบ่คือบ้านคือเมืองเขา เดี๋ยววันนี้พอจะพาไป ไปเที่ยว
ไหน
ไปปะ
ไปไหน
ไปเที่ยว
ไปเที่ยวที่ไหน
เที่ยวในเมือง
เที่ยวอะไร
สไลเดอร์ ไปปะ
จะไปเล่นสนามอ่ะ
ที่ที่มา
พ่อ
ฮะ
จะไปเที่ยวสนามอ่ะ
เอากินข้าวก่อน ถ้ากินข้าวก่อน สิกินข้าวหลายๆพอจะพาไปโอเคปะ
น้องกินข้าวเลย
เออกินข้าวหลายๆเด้อ
น้ำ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 
อืม
เราจะกินข้าวเยอะ
กินข้าวหลายๆพ่อก็จะพาไป
ๆข้าวเยอะ
เล่นสระน้ำเย้
เย้ ฮะ
อยู่กับพ่อเนี่ยพ่อพาเที่ยว มันสิฆ่าพ่อนะ กินดี
ๆต่างตัว กะปิยังอยู่ได้เท่านะกะปิยัง
อาหมู
กะปิแม่
กุ้ง
หือ
เอา มาข้าวบุญร้าน อืม นั่งอะไรกัน
เสร็จแล้วใครจะกินก็ตักกินเลย
อืม
นั่งดีๆลูกนั่งดีๆไปเฮ็ดคือ เป็นผู้สาวผู้แสนั่งดีๆลูก เร็วๆ
เสกสิทธิ์เอ้ย
อย่าเปิดเลอะมันสิออกมานะ
ไหน
เสกสิทธิ์
เย็บ
เปิดเลอะเปิดเลอะมันสิออกมากินข้าวนำ
เล็บ
กินดีๆอบกินดีๆ
ไม่พัดเขาอยู่ไม่กิน
มามาฝ้าวกินแล้ว
น้ำยัง
อืม
เงียบ
ตักเอา
อืม
ปิ๊กปิ๊กปิ๊ก
ถ้าใส่อาจารย์มาตักเอาหนึ่งตอน
ปิ๊ก
ตักเอาเลย ไปสิกินแบบไหนเอ้าตักเอา
หนาวถ้าได้อาบ
ไม่อาบอาบกับย่า
หืม
อาบกับย่า
เอาบ่อาบน้ำพ่อบ่
อาบกับ
เอาพ่อพาไปเล่น เล่นน้ำเล่นน้ำ อาบน้ำพ่อบ่
น้องกับเพื่อเสือเหรอ
อืม แม่ เล่นน้ำกับพ่อเสือ
น้องกับเสือได้
อืม
ฮะอะไรก็เป็น ใคร ใครจะเป็น
อืม
อาเสกอาเสกเอ้ยกินข้าวไปอาบน้ำ
เสกมากโม่มันขึ้นสิ
เนี่ย
มันขึ้นมาโม่
ขึ้นนะ
เออ
ตีหนึ่งมั้ง
ไม่เห็นอย่างก็นอนตีหนึ่ง
เตะก่อนเตะเสร็จ สี่ทุ่ม
โอ้
ไม่บ่นไม่ได้ ทำไมก็เราเรียนโ
อย่าไปถูอย่าไปถูมันสกปรก
เปิดบ่ได้
กินดีๆแล้วพอจะพาไปอาบน้ำพาไปแล้ว
เปิดบ่ได้ เป็นสามารถมีแต่คนหิวเขา
สีเทา
ไผเป็นไผ
มีผู้เดียวอะไรหิวข้าวนี่
นี่โอ้
เบิดเฮียนมีผู้เดียวอะไรหิวข้าวนี่
อยากกินเขาอยากกินเขานะ
อืม
เอ้ย ยากก็เล่นหาเห็ดให้กิน แต่ว่ามีกุ้งมันสิบ่กินให้
กุ้งงก
อืม
กินจ้ะ
หมดบ้านมีอยู่คนเดียวนะครับหิวข้าวก็คือนี่แหละ ตื่นเช้ามาเนี่ย
หิวเขาหิวเขา
โอ้ยกำลังกินดีๆเดี๋ยวมันยังเป็นผู้ยิ่งกระได
หนู หนูนั่งแบบนี้ พ่อหนูนั่งแบบนี้
อันนั้นยังไงบ้างเอานั่งยังไงกองดาบ
นั่งนั่งยังไงเอา คือบ้านคือเมืองเขา นั่งดีๆนั่งดีๆอบนั่งดีๆ
ไม่ หนูนั่ง
นั่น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 
พ่อ
เฮ็ดไปทั่วทีบทั่วแดน
คอยช่วยเด่น
อืมเฮ็ดไปทั่วทีบทั่วแดนยิ่งอ่ะ
ตัวแดง
นั่งคัตมาดคือพอเลยไหม เร็ว
อืม
นายเสกตัวไหนไอเสกตัวไหนกินข้าว
นั่งคัตมาดเร็วพอจะพาไปไปเที่ยวแล้วดิ
นี่
เร็ว เอา
นี่แบบนี้
เอานั่งเอาดิเอาโอเคโอเคเอานั่งสิก็ได้เอา กินข้าวเอา
กินข้าวกับตำถั่วตำถั่วให้กิน
โอ๊ย
เออนั่งสิก็ได้กินข้าวเอาเออ
เพราะโอปอลม
หืม
ปอลมจ้า
เป่าลม
อบเป่าลม
กินบนถังว่าไม่ได้น้อยด้วยนะร้ายด้วยนะเขา
อ่าฮะ
จับจับอย่างนี้จับนี้ นะ จับจับจับ เฮ้ย เขาทำแบบนี้
มากินข้าวพอจะเดี๋ยวพาไปนี่ไหมอิ่มแล้วบ่
อ๋อ เขาทำแบบนี้ไหม
ฮะ อิ่มไป
เขาทำแบบนี้
ทำแบบไหน
ทำแบบนี้
ทำแบบไหน
ทำแบบนี้
ไหน
แบบนี้
ก็ สร้างลูกสาวนี่
ทำแบบนี้ พ่อทำแบบนี้อันนี้ หา เอากุ้งด้วย เอากุ้งด้วย อืม อะไรพี่กุ้งด้วย
เอามากินข้าวเร็วๆมา อิ่มไป ไปไปอาบน้ำหันมา มาไปอาบน้ำมากัน มากองด่าเลย <laughs> ผู้สาวบ้านนั้นมากองด่าแล้วมึงดิ
กินอยากกิน
เดี๋ยวพาลูกสาวไปอาบน้ำก่อน บายเลยบายเลยบายเลย บายบาย ของมันต้องมีเสื้อผ้าบานสั่งเลย